สวัสดีครับผมตอนนี้นะครับเราอยู่ในเกม Slendytubbies ซึ่งก่อนหน้านี้เราได้เล่นเกมอาอูอูนี่นะครับแบบเบะม่วง มา1 2 3แต่คราวนี้เราจะมาหนีเบะม่วงในป่ากันดูบ้างนะครับ โอเคเราจะมาเล่นกันเลยนะครับเซิร์ฟเวอร์1รอนะครับรอเจอก่อนจะเชื่อมต่อเสร็จนะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับเอาไม่ต้องแล้วนะครับ เอาละเดี๋ยวผมจะเข้าห้องซ้อมแล้วกันนะครับมันจะได้ มีคนเยอะๆนะครับจะได้ หนีเบะม่วงแบบสบายใจสบายใจก็เฮียแล้วนะครับไม่ก่อนหน้านี้ผมเล่นนะครับ4ตัวไม่เฮ้ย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  จิ๊บหาย ไอเวนเข้าเกมมาจะให้ตายเลยหรือ เขาเพิ่งเข้าเกมมาจะให้ตายเลยดิ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ได้มาทดลองเล่นดูแล้วนะครับผม ก็บอกเลยว่าโคตรหลอนนะครับผม เฮ้ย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 หนีหนีไม่ต้องขึ้นเขาขึ้นเขาแล้วมันเสี่ยงตายไปไป ไปไปไป โอเคมันหายไปแล้ว โอเคพอมันไปแล้วนะครับเราก็จะขึ้นเขามาได้นะครับ แต่ถ้าเกิดตอนมันยังไล่ตามมาอยู่นะครับแล้วขึ้นเขาเนี่ย ถ้าเกิดเราขึ้นเขาไม่ได้น่ะ อาจจะเกิดอุบัติเหตุนะครับทำให้เราตายได้นะครับอ่ะและอีกเรื่องหนึ่งใครที่ได้เก็บ Slendytubbies นะครับ ถ้าเกิดเจอหน้าอะไรสักอย่างเนี่ย เจอภาพหลอนเนี่ย แต่ละภาพเนี่ยจะมีความหมายด้วยนะครับสมมุติเราเจอไอ้หน้าของเบะม่วงเนี่ย ถ้าเกิดเราเจอหน้าของไอ้เบะม่วงเนี่ย ก็แปลว่าเรากำลังจะเจอเบะม่วงด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดเราเจอหน้าของไอ้สีแดงนะครับแปลว่าเรากำลังจะเจอต้นไม้ที่มันมีสีแดงอยู่นะครับ แล้วมันจะมีภาพหลอนอีกหลายภาพเลยนะครับลองไปเล่นกันดูได้นะครับ โอ้โห สุดยอดสุดยอดแห่งการพิเซลเอามาเนี้ย ที่ตอนนี้นะครับไหนๆกูก็ตื่นเช้าแล้วนะครับคือตื่นเช้ามากนะครับกูตื่นตอนตี 4นะครับ กูก็เลย เล่นสักพักหนึ่งนะแล้วกูก็มาอัดคลิปตอน7 โมงนะครับ ดึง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  ถ้าเกิดเราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนี่เราก็ไม่มีเหี้ยอะไรหรอกครับ เราก็ต้องไปวิ่งหนีเบมัวนะครับ เพื่อความบันเทิงของท่านผู้ชมนั่นเองนะครับ ฮึดโย ว้าว superhero landing เจออะไรไหมไม่เจอนะครับโอเคโอเคโอเค เราไม่เจอเลย ไปไปไป เฮ้ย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 มันตามอะตามอะมันตามมันตามมันตามนะมันตามนะ มันตามนะใครไปไปไป ไอ้เหี้ยไม่มีใครเรามาวิ่งกับกูเลย ความเพิ่มความบันเทิง ชุบ ชุบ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  ชุบ ชุบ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  มันก็จะเหมือนเกมเกมหนึ่งนะครับ ซึ่งมันจะเป็นเกมที่เราสามารถปีนป่ายนะครับ ว้า ว้าว้าชะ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  ชะ ชะ ว้า สวยแล้วกูสวยแล้วสวยแล้วกูโดนแน่กูโดนแน่กูโดนแน่ กูเจอกูเจอ ว้าสงสัยโดนแล้วนะครับ อุ้ยพีโอ พีโอช่วยกูด้วยพีโอกูเข้าไปอยู่กับมึงพีโอ พ่อเพียงโอ้โห เฮ้ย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  speed landing speed landing เออ speed landing อะวิ่งกี่วิ่งกี่เฮ้ยเก็บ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 โอเคโอเค เหลือสี่นะเหลือสี่ P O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  เฮ้ยเฉียดเด ชิบหายชิบหายแม่งอยู่ตรงนี้ แม่งอยู่หน้าบ้าน มันรออยู่หน้าบ้าน โอ้โหมึงดูดิมึงดูมึงดูมึงดูไอ้เชี่ยตามกูมาแล้วตามกูมามันตามกูมันตามกูทำไมต้องเป็นกูคนไม่มีเป็นไรมาทำไมต้องตามกู นานี้นานิคุเรนานิคุเรคุเรไซเฮ้ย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 มึงล่อมาแล้ววะสองตัวนะ ชิบหาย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 แล้วครับชิบหาย เฮ้ยไม่ตามกูทำไมต้องตามกูทำไมต้องตามกู ทำไม ต้องตามกู ขอบานแม่งเลย จะบ้านะครับแต่กูไม่รู้สึกดีใจเลย ไอ้เชี่ยเอ้ยแม่งอยู่หน้าห้อง มันเข้าได้ปะวะ มันเข้าไม่ได้หรือมันเข้าได้ มันเข้าได้ไหมวะ ไอ้มันเข้ามาได้ ชิบหาย ชิบหายแล้วเด้อชิบหายแล้วชิบหายของแท้ชิบหาย ชิบหาย กูทั้งเบิดมึงจะดักกูแบบนี้กูตายเลยดีกว่าไหม เฮ้ย เอาล่ะก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกม Slendytubbies นะครับ เอาล่ะเราก็ตายนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ